นุษย์ได้ก้าวสู่โลกดิจิทัลเต็มรูปแบบในยุค Next Normal เช่นทุกวันนี้ Yamaha มุ่งมั่นที่จะพัฒนาและนำเสนอเทคโนโลยีที่มีคุณค่าอย่างแท้จริง เพื่อยกระดับคุณภาพในการใช้ชีวิตให้มีความสุขมากยิ่งขึ้นในแต่ละวัน ซึ่งเป็นไปตามวิสัยทัศน์ของ Yamaha ภายใต้ชื่อ ART Art for Human Possibility และหนึ่งในเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Yamaha ที่พัฒนาขึ้นมาในรูปแบบของแอปพลิเคชันเพื่อให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ได้สัมผัสประสบการณ์ความ smart เต็มรูปแบบก่อนใคร นั่นก็คือ YAMAHA Y-Connect ที่จะมีอยู่ในรถจักรยานยนต์ automatic premium class 150 cc ครั้งแรกในประเทศไทย ครั้งแรกที่รถ CC ระดับนี้จะสามารถเชื่อมต่อความ smart อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน Connect ชีวิตให้ smart ขั้นสุดกับ Y-Connect นี่คือเทคโนโลยีในรูปแบบแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อเรากับรถผ่านสมาร์ทโฟน ให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดจากการรับรู้ข้อมูลสำคัญของตัวรถ และการขับขี่ด้วยหลากหลายฟังก์ชัน ให้ชีวิตในทุกวันของเราหมดกังวลในการใช้งาน สะดวกสบาย และสนุกเร้าใจในการขับขี่ไปพร้อมกัน หมดกังวลในการใช้งานทุกเรื่องรถ เริ่มจากฟังก์ชันที่ทำหน้าที่เสมือนช่างตรวจสภาพรถส่วนตัว ซึ่งได้แก่ฟังก์ชันแจ้งเตือนสถานะน้ำมันเครื่องและแบตเตอรี่ ช่วยผู้ขับขี่สามารถจัดการกับรถได้อย่างเหมาะสม หมดกังวลเรื่องความพร้อมของรถไปเลย โดยแบ่งการแจ้งเตือนเป็น 3 ระดับคือ สีเขียว หมายถึงสภาพปกติดี สีเหลืองหมายถึงใกล้ถึงระยะกำหนดเปลี่ยนให้ติดต่อผู้จำหน่ายเพื่อตรวจสอบ และสีแดงหมายถึงเกินกำหนดแล้ว ให้ติดต่อผู้จำหน่ายเพื่อชาร์จ หรือเปลี่ยนแบตเตอรี่ หรือน้ำมันเครื่องทันที ลำดับถัดไป ฟังก์ชันแจ้งเตือนอาการผิดปกติของเครื่องยนต์ ฟังก์ชันนี้ช่วยผู้ขับขี่ให้ทราบปัญหาที่เกิดขึ้น โดยแสดงการแจ้งเตือนว่าเครื่องยนต์กำลังมีปัญหา ให้ผู้ขับขี่ทราบบนหน้าจอสมาร์ทโฟน และจะแจ้งผ่านทางอีเมล ไปยังบุคคลที่ผู้ขับขี่กำหนดไว้ เช่น ผู้จำหน่ายหรือสมาชิกในครอบครัวได้ทราบในเวลาเดียวกัน และอีกหนึ่งผู้ช่วยที่ทำให้ปัญหาการจำสถานที่จอดรถไม่ได้หมดไป นั่นคือฟังก์ชันบอกตำแหน่งสุดท้ายที่รถจอดดับเครื่องไว้ครั้งล่าสุด ให้ผู้ขับขี่สามารถเช็คตำแหน่งรถบนหน้าจอสมาร์ทโฟนได้ ระบบสามารถระบุวันเวลาตำแหน่งที่จอด และระยะเวลาที่จอดอย่างครบถ้วน หมดกังวลเรื่องการลืมที่จอดรถไปได้เลย สะดวกสบายทุกที่ทุกเวลา สำหรับฟังก์ชันในกลุ่มต่อไปนี้ทำหน้าที่เสมือนผู้ช่วยส่วนตัว ซึ่งได้แก่ฟังก์ชันแจ้งเตือนการสื่อสาร เพื่อให้เราไม่พลาดเรื่องสำคัญ โดยแสดงสัญลักษณ์รูปโทรศัพท์หรือจดหมาย กระพริบเตือนผู้ขับขี่ว่ามีสายเรียกเข้าหรือข้อความเข้า และปรากฏค้างอยู่บนเรือนไมล์ โดยหากต้องการโทรกลับในทันที ควรจอดรถให้เรียบร้อยก่อนเพื่อความปลอดภัยครับ ฟังก์ชันรับแจ้งและตอบคำถามข้อสงสัยต่างๆ ช่วยผู้ขับขี่ให้สามารถสอบถามทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าได้ทุกเวลา สะดวกสบายเพียงพิมพ์ข้อความแล้วส่งเข้าสู่ระบบเพื่อดำเนินการ ทุกคำถามจะได้รับการตอบอย่างครบถ้วนโดยผู้เชี่ยวชาญผ่านทางอีเมล ฟังก์ชันตรวจสอบอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เราตรวจสอบปริมาณการใช้น้ำมันในแต่ละช่วงการขับขี่ได้ ทั้งแบบช่วงเวลา รายวันหรือรายเดือน การรู้ยอดสรุปก็จะช่วยให้เราสามารถกำหนดค่าใช้จ่ายสำหรับน้ำมันเชื้อเพลิงได้ชัดเจนขึ้น สนุกเร้าใจในการขับขี่กับฟังก์ชัน Ranking ฟังก์ชันที่นอกจากทำให้ผู้ขับขี่สามารถรับรู้ข้อมูลการขับขี่ทั้งของส่วนตัวและผู้ขับขี่คนอื่น